ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาอยู่บ้านน้องหนูดีเนาะค่ะได้ยินข่าวว่ามื้อนี้น้องหนูดีจะคลอดลูกอีกเนาะค่ะทางบ้านน้องหนูดีก็ได้โทรหาเนาะค่ะแอดก็ฟ้าวจำเอามาเลยค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็สิได้มาขอห้าน้อยฝากตอนก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาติตังอหังวันทานาคาธิปดีสีโทวิสุทธิเทวาปูเสมิทุติยันติตังอหังวันทานาคาธิปดีสีโทวิสุทธิเทวาปูเสมิปายวาจาติตังอหังวันทานาคาธิปดีสีโทวิสุทธิเทวาปูเสมิเมตตาตันมหาทาโพปิโยทันทะปริตัง สาเกกาเมเจจะรูเปลิขีขาและจะเกจันนลิเขวิมานีทีเปจันเจจะคาเมตาลุวนหเนเนหาวัตถุหิเคเตภุมมาจานันตุเทวาสาราธาราวิสเมยักขานันธรรมพนาคาติขันตาทัสสิเกตังมุนิวรสานังสาวโวเมสุขันตุธัมมังสาวนกาโรอยันอทันตาธัมมังสาวนกาโรอยันอทันตาธัมมังสาวนกาโรอยันอทันตา สาธุสาธุสาธุ
พ่อจ้าบ่มีหม้องอยู่
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เทพดุเทวดานางฟ้าสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินสิบสี่สันบาดาลปู่มันเอ้ยปุถการที่หนึ่งเอ้ยปุถการที่ห้าเอ้ยปุถการที่เก้าเอ้ยปู่ศรีโทนาคราชเอ้ยแม่ยามู่เอ้ยแม่ยาศรีปทุมมาเอ้ยปู่นาคาเอ้ยยานาขี้เอ้ยปู่นาคราชเอ้ยปู่ขาวเอ้ยยาเทพเอ้ยปู่บุญมีปู่ปูบุญมาเอ้ยเจ้าแม่ทงข้าเอ้ยปู่แก้วเอ้ยลูกซี่โฮจังทองสินใส่ลูกเต่าสู่ขูสู่องค์ครบหกสิบเก้าองค์เอ้ยเจ้าพุ่มเจ้าที่บ้านข้าพเจ้านางเศร้าณธิดาใจวงศาอยู่บ้านเด็กที่หนึ่งร้อยหกสามเจ้าแม่นาธนีทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเมื่อนี้วันนี้ที่ข้าพเจ้าเนยน้ำแซงมาก็ดีที่ข้าพเจ้าเนยน้ำแซงมาบ่ถือก็ขอโทษขออภัยที่ข้าพเจ้าบ่ได้เนยน้ำแซงมาก็ดีเมื่อนี้วันนี้ก็มีมนุษย์มหาลูกหาหลานข้าพเจ้าขอเชิญปู่ซี่โทนะคะลาเทียมเขาหลังข้าพเจ้าเจเตอจะเมื่อนี้วันนี้ข้าพเจ้าขอเชิญแม่ยามู่ลงมาอ้อมกำแพงเพชรเจ็ดสันอ้อมโตข้าพเจ้าด้วยเถิด
เอา
เยตานุกุตตะคปายุกุนสนุกุตตะคปายุกุนสนุกุตตะคปายุคนุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุณนาคมายุคนุสนุกุตตะคปายุกุนสนุกุตตะคปายุคนุสนุกุตตะคปายุกุนสนุคุณนาคมายุคนุสนุคุณนาคยากุนุสนุคุณนุตตานียุคนุสนุคุณนาคมายุกุนสนุกุตตะคปายุคนุสนุคุณนาคปายุกุนสนุกุตตะคปายุคนุสนุกุตตะคปายุกุนสนุกุตตะคปายุคนุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุณนุตตานียูคนุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุณนาคมายาคุณนาคยากุนุสนุกุตายาคุโนสนุคุณนาคมายุกุนสนีคุณนีคลียูคนุสนุคุณนาคปายุกุนสนุกุตาคปายูคนุสนุคุณนาคปายุกุนสนุคุณเนตลียูคนุสนุคุณตาคปายุกุนสนุคุตาคปายูคนุสนุคุณนุสลีคุลีคลียูคนุสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุตาคปายูคนุสนุคุณนาคปา
เอาสิ
สินใจว่ากระชาสซับน้ำดำพร้อมที่แม่กินไปแล้วครับ
โอ้
แม่พรพระรวยลืมน้ำดำนะบ่ทวงที่เบาอ่างอยู่ก็ซื้อน้ำดำมาฝากนะครับ
มื้อนี้สายด่วนจวดจวด
บอกครับผม
หนูดี อีแม่สิคลอดลูกบ่ซื้อฮอดน้ำดำ
ยาตานุกุตตาคปายูค
ฟ้าวหลาย
เอาหลาย
นุสนุกุตตาคมายูคนุสนุคุนุตตนุยูคนุสนุคุตตาคปายูคนุสนุคุนุตตนุ ป้าบอกลูกบอกหลานเนี่ยตาหัวงอกเอ้ย
นี่เด้อวันนี้ อ่าบัดนี้ปัจจัยซื้อน้ำดำกับปัจจัยมาฝากมาตอนจาก เอฟ ซี นี่ก็เอามาแบบปัจจัยล้วนๆเลยเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวหลายมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แบบด่วนด่วนด่วนเลยเพราะว่าย่านบ่ทัน หนูดีคลอดลูกค่ะพี่น้อง ค่ะเทิงไลฟ์สดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้ที่เพิ่นสิมาหามาแว ก็เลยฟ้าวหลายค่ะ เอาลูกเอา เอาสาธุ
ยะตานุกุตตาคปายุกุนสนุกุตตาคปา
อืม อืม
ยะตานุกุตตาคปายุกุนสนุกุตตาคปายุกุนสนุคุณนาคมายุคนุสนุคุณนาคยากุนุสนุคุณโนจนียุคนุสนุคุณนาคยากุนุสนุกุตตาคปายาคุณนาคยากุนุสนุคุณนุสนุคุณนุสนุยุคนุสนุคุณนาคมายุกุนสนุกุตตาคปายาคุณนาคมายุกุนสนุคุณนุตนุ
อืม โอ้ยก็ดีใจนำมนุษย์มนาเนาะสินไส้เนาะเพิ่นได้ห้าน้อยหยังก็คือห้าน้อยเฉพาะกิจ
ห้าน้อยเฉพาะกิจ
เพราะว่าห้าน้อยเฉพาะกิจนี่เขาติดติดกันสองมื้อแล้วได้ลูก
สองมือจังได้ตั้งแต่เขาพ้นซามาคุณเด็กครับผม
ติห้าน้อยปกติห้าน้อยเฉพาะกิจจักละเด้อบ่ได้เล่นอันนั้น
บ่มันมันน้อยอื่นกับเขาอยู่แต่ว่าเขาเฉพาะกิจอยู่สองสามมื้อ
เฉพาะกิจแม่ลูกเฉพาะกิจติดกันนี่ไหมสี่ศูนย์กับอิหยังก็เมื่อวานนี่
ครับ
เนาะสามหก
หกหกสามหก
ครับ
เออนั่นแหละหมายความว่าอันที่ติดกันนะลูกเอา
ครับผม
สาธุสาธุมื้อนี้ขอคือเก่าฝาก
ยาตานุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปาขอหน้าหน่อยคือเก่าแม่นบ่ครับแม่ครับผม
จ้าจ้าขอน้าน้อยคือเก่า
ยาตานุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปายาคุณนักขละคุณนักขปะละคอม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 ดูขนุสนุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปา
ห้านาที
ยะตานุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปายุคนุสนุคุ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 นุตนุยุคนุสนุกุตายุกุลสนุกุตาคปายุคนุสนุคุณนาคปายุกุลสนุคุนุตานียุคนุสนุคุณนาคายะกุนุสนุกุตาคปายุคนุสนุคุณนาคายะกุนุสนุคุนุตานียุคนุสนุคุณนาคายะกุนุสนุคุณนาคมายุคนุสนุคุณนาคายะกุนุสนุคุนุตานียุคนุสนุคุนุสนุคุนุสนุคุนุตานุ ยะตานุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปายุคนุสนุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปายุคนุสนุคุณนาขยากุนุสนุคุนุตาลียุคนุสนุคุณนาขยากุนุสนุคุนุตนายุคนุสนุคุณนาคปายุกุลสนุกุตาคปายุกุลสนุกุตาคปายุกุลสนุคุนุ ครับผม
สาธุสาธุ
ว่าสินใส่ความเด้อครับ
สาธุ
อ่า
ผม
เดี๋ยวสิเบิ่งลายมือสินไส้ก่อนผู้ลางคนเพิ่นอยากเอาไปแปลเอง
ครับผม
อืม อืม อ่า เพิ่นว่าแอดให้ดูลายมือสินไส้หน่อยว่าซั่นค่ะเอาจัดไปเนาะค่ะถูกใจพี่น้องนี่เฮ็ดได้เบิดคุอย่างคุแนวค่ะพี่น้องค่ะ สรุปแล้วสิเป็น ห้า หก แปด สี่สาม ห้าหกแปดสี่สามเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะ รวย วันนี้นะคะพี่น้องรวยมื้อนี้วันที่ยี่สิบหก
กรกฎาคมหกห้าค่ะ
นะ
ด้วยรายวันค่ะ
รวยรายวันค่ะพี่น้องค่ะเอาเอาไปเฮงเอาไปปังเอาไปดังเอาไปรวยน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ดูซีก็ดูโทษคือเก่า
ค่ะโอ้รูดสี่ก็รูดหกคือเก่า ค่ะบ่ไปใช้ดอกห้าน้อยพี่น้องค่ะรูดสี่รูดหกคือเก่าว่าซั่นว่าเลขามาเขียนในในสูพารวย อ่าเดี๋ยว ค่ะวันนี้แม่พรก็สิขอพรฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาได้บัดนี้ลูก
ยะตานุกุตตะคปายุกุลสนุกุตตะคปายุกุลสนุกุตตะคปายุคนุสนุคุณทัคคลตนุคุนุตนียุคนุสนุคุณนาคมายุกุลสนุกุตตะคปายุคนุสนุคุนุตนุคุนุตนุขอให้มนุษย์มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีกินดีอยู่ดีกินสุขสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดร้ายสิ่งใดชั่วในครอบครัวปัดไปนี้ไปไกลๆเพราะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวมนุษย์เด้อครับเจริญเจริญถือเด็กถึงไว้รางวัลที่หนึ่งมือนี้ก็ขอให้ถือซีนาน้อยได้เด้อครับผม
สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
สาธ
แค่นั้นสินใส่ออดจากร่างแม่ผมกันเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวก ม่นม่นก่อนม่นก่อนลูกสิเสริมดวงให้คุณทวัฒน์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวลูกเด้อสิบอกขอพรให้คุณทวัฒน์ก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะรวยวันนี้นะคะบ่แม่นรวยมื้ออื่นนะคะพี่น้องหรือว่าผู้ใดเสียรวยมื้ออื่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะบางเทื่อมันก็นำก้นบางเทื่อก็มาตรงๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะตรงมือตรงเว้นก็มีเนาะค่ะพี่น้องนะแต่ที่แน่ๆเฉพาะจิตนี่เข้าสองมือติดๆแล้วก็ที่เหลือก็สิซับเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นน้อยกลางน้อยหยังก็อย่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแต่ที่แน่ๆเฉพาะจิตนี่เข้าสองมือแล้วค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะก่อนลงทุนนี่ การลงทุนมีการเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเนาะค่ะจักสิถือจักสิเสียเนาะค่ะพี่น้องจักสิได้จักสิเสียล่ะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ไปพิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะเพราะว่าทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากต้อนถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะสายทานนำใจทุกทุกท่านเนาะค่ะก็ขอให้ครอบครัวฮุงเฮืองเหลืองเหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สิทุกข์สิยากทางสิมีสิเป็นดีจั่งใดก็ตายเจ้าของบ่ได้ เจ้าของเป็นครูบาอาจารย์ลูกเดะ อืม